EP 2226 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายเลือก กฎหมายล้มละลาย สอบวันที่ 8 พฤศจิกายน 2541 คำถามข้อ 6 จำเลยออกเช็คสั่งจ่ายเงินจำนวน 5 ล้านบาท เพื่อชำระหนี้ให้แก่บริษัทเมืองไทยจำกัด แต่เช็คดังกล่าวไม่สามารถเรียกเก็บเงินได้ บริษัทเมืองไทยจำกัดจึงฟ้องจำเลย เป็นคดีอาญาในความผิด ต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค ต่อมาจำเลยถูกเจ้าหนี้รายอื่นฟ้องเป็นคดีล้มละลาย และศาลได้มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ของจำเลยเด็ดขาดหลังจากนั้น จำเลยได้ผ่อนชำระเงินตามเช็ค ให้แก่บริษัทเมืองไทยจำกัดหลายครั้งรวมเป็นเงินจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อให้บริษัทเมืองไทยจำกัดถอนฟ้องคดีอาญาแก่จำเลย อันเป็นไปตามข้อตกลงที่ปรากฏอยู่ในรายงานกระบวนพิจารณาของศาลชั้นต้น ในคดีอาญา เมื่อ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทราบข้อเท็จจริงดังกล่าว จึงยื่น คำร้องต่อศาลในคดีล้มละลาย ขอให้ศาลเพิกถอนการชำระหนี้ระหว่างจำเลยกับบริษัทเมืองไทยจำกัดเนื่องจาก การชำระหนี้ตกเป็นโมฆะเพราะขัดต่อ พระราชบัญญัติล้มละลาย พุทธศักราช 2483 มาตรา 22 และ มาตรา 24 บริษัทเมืองไทยจำกัดยื่นคำคัดค้านว่า จำเลยชำระเงิน ให้แก่ผู้คัดค้าน โดยความเห็นชอบของศาล อันเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 24 การชำระหนี้จึงไม่ตกเป็นโมฆะ ทั้งผู้คัดค้านรับ ชำระหนี้จากจำเลยโดยไม่ทราบว่าจำเลย ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด เข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 114 จึงไม่อาจเพิกถอนการชำระหนี้ดังกล่าวได้ ให้วินิจฉัยว่า ศาลจะเพิกถอนการชำระหนี้รายนี้ได้หรือไม่ ธงคำตอบข้อ 6 เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์จำเลยเด็ดขาดแล้ว เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แต่ผู้เดียว มีอำนาจจัดกิจการและทรัพย์สินของจำเลยตาม พระราชบัญญัติล้มละลาย พุทธศักราช 2483 มาตรา 22 และมาตรา 24 แม้นการชำระหนี้ของจำเลย จะกระทำไปตามข้อตกลงที่ปรากฏในรายงานกระบวนพิจารณาของศาลชั้นต้น ในคดีอาญา แต่คำว่าศาล ตามมาตรา 24 ที่บัญญัติว่า เมื่อศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์ ของลูกหนี้แล้ว ห้ามมิให้ลูกหนี้กระทำการใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือกิจการของตน เว้นแต่ จะได้กระทำตามคำสั่งหรือความเห็นชอบของศาล ตามที่บัญญัติไว้ใน พระราชบัญญัตินี้ นั้นหมายถึง ศาลที่มีคำสั่ง หรือความเห็นชอบในการกระทำใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือกิจการของลูกหนี้ เฉพาะ ในกรณีที่บัญญัติไว้ใน พระราชบัญญัติล้มละลาย พุทธศักราช 2483 เท่านั้น เมื่อ พระราชบัญญัติล้มละลายพุทธศักราช 2483 มิได้บัญญัติ ให้ศาลมีคำสั่ง หรือให้ความเห็นชอบในกรณีที่จำเลยผ่อนชำระเงินตามเช็ค ให้แก่ ผู้คัดค้านภายหลังจำเลยถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด เพื่อให้ผู้คัดค้านถอนฟ้องคดีอาญาแก่จำเลย แม้นศาลจดรายงานกระบวนพิจารณาเกี่ยวกับข้อตกลงระหว่างจำเลยกับผู้คัดค้านไว้ ก็หาใช่ เป็นการที่ศาลให้ความยินยอมตามความหมายแห่งมาตรา 24 ดังกล่าวไม่ ส่วนที่ผู้คัดค้านอ้างว่า รับชำระหนี้โดยสุจริต เข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 114 นั้นเห็นว่า กรณีตามมาตรา 114 จะต้องเป็นการกระทำใน ระยะระหว่างระยะเวลา 3 ปี ก่อนมีการขอให้ล้มละลายและภายหลังเท่านั้นซึ่งหมายถึง การชำระหนี้ที่กระทำก่อนศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ หาใช่เป็นการชำระหนี้ที่กระทำหลังจากศาล มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ของจำเลยเด็ดขาดไม่ กรณีต้องปรับตามมาตรา 24 การชำระหนี้ของจำเลยขัดต่อ มาตรา 22 และมาตรา 24 ไม่ว่า ผู้คัดค้านจะทราบว่าจำเลย ถูกพิทักษ์ทรัพย์หรือไม่ ด้วยเหตุนี้ ศาลจึงเพิกถอน การชำระหนี้รายนี้ได้ วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5643/2540